CBAM มาตรการใหม่ส่งผลต่อการค้าโลก คนทำธุรกิจอยู่ ไม่รู้ไม่ได้แล้ว โลกของเรากำลังเผชิญกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกคือหนึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน สหภาพยุโรปหรือ อี ยู ได้ออกมาตรการ CBAM หรือ Carbon Border Adjustment Mechanism ซึ่งเป็นกลไกการปรับคาร์บอนก่อนเข้าพรมแดน เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากสินค้านำเข้า CBAM จะปรับราคาสินค้าตามปริมาณคาร์บอนที่ปล่อยในกระบวนการผลิต ซึ่งหมายความว่าผู้ผลิตที่ปล่อยคาร์บอนน้อยจะได้เปรียบในการแข่งขัน สำหรับประเทศไทย CBAM จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อสินค้าส่งออกที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็น ซีเมนต์ เหล็กและเหล็กกล้า อลูมิเนียม ปุ๋ย ไฟฟ้า ไฮโดรเจน โดยผู้นำเข้าจะต้องรายงานปริมาณการปล่อยคาร์บอน ทั้งทางตรงและทางอ้อมของสินค้า และจะมีผลบังคับอย่างเต็มรูปแบบในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก เพื่อรับมือกับ CBAM ผู้ผลิตไทยต้องเร่งปรับตัว ลดการปล่อยคาร์บอน และใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม FDI เราพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาในทุกธุรกิจ ในการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนในทุกองค์กร โดยยึดหลักตามรูปแบบ บี ซี จี และ อี เอส จี ที่ยั่งยืนและครอบคลุมในทุกมิติ เพราะ CBAM ไม่ใช่แค่ความท้าทาย แต่เป็นโอกาสที่ไทยจะก้าวสู่การผลิตแบบยั่งยืน และเป็นผู้นำด้านเศรษฐกิจสีเขียวในภูมิภาค แล้วเรามาร่วมมือกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อโลกที่ยั่งยืน และเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งไปด้วยกันนะคะ